พูดสังหาร
สวัสดีผู้เล่นชาว Seven Knights Rebirth ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แบ่งปันวิธีการใช้กุญแจในแต่ละแต่ละวันนะครับ ว่าเราแบบ เราควรจะใช้กุญแจทั้งหมดที่เราได้มาแต่ละวันเนี่ย ฟาร์มกับอะไรบ้างเพื่อให้ ไอ ดี เราได้เติบโตนะครับ แล้วก็ ควรจะแบ่งฟาร์มยังไง จัดแจงยังไง ก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกภายในคลิปนี้ ก็ขอพูดไว้ก่อนว่า แนวทางของผมจะเป็นแนวทางที่ อาจจะเหมาะสำหรับบางคน แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับบางคน ก็แล้วแต่ จะไปปรับใช้ ในการ manage ไอ ดี ของตัวเอง แล้วแต่ว่าจะ manage ยังไง แต่ผมแค่จะมาแชร์แนวทางที่ผมใช้ประจำในทุกๆวัน เพื่อให้ ไอ ดี เติบโตไปอย่าง ช้าๆ ไม่จำเป็นต้องเล่น คอนเทนต์แบบว่ารีบไปแข่งกับใครนะ ก็ไปเรื่อยๆ ฉบับของเรานะ ก็เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า กุญแจในเกมนี้ มันได้มายังไงบ้าง อย่างแรก กุญแจที่เราจะได้มานะ จะได้จากบอร์ด quest ประจำวัน นี่ยี่สิบดอก แล้วก็มีตรงนี้อีกสี่สิบดอก ก็คือถ้าเราทำ quest บอร์ดประจำวัน เราจะได้มาฟรีทั้งหมดหกสิบดอกนะ แล้วก็ส่วนที่สองเราจะได้จากกิลฟรี
ผนึกกำลังมั่นคง ศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะได้
ตรงนี้นะเช็ค daily นะ รู้สึกว่ามันจะได้ตามจำนวน คน เช็คอินในกิลนะ ยิ่งมีคนในกิลเช็คอินเยอะๆ ก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุญแจเยอะนะ ก็ไปหากิลที่เขา active นะ ที่ on วันละยี่สิบห้าคนบวก มันก็จะได้มาอีกวันละหกสิบกุญแจนะ ตรงนี้ก็อย่าลืม แล้วก็ shop ของอลิสนะ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ใน shop ของอลิสในหัวข้อตรง ruby มันจะแจกกล่องกุญแจตรงนี้ให้เราฟรีวันละหนึ่งกล่อง แล้วก็ให้เราซื้อ กล่องละห้าสิบเพชร อีกยี่สิบกล่อง ก็จะรวมเป็น หนึ่งพัน ruby นะ ที่เราต้องเสีย แล้วก็กล่องแปดสิบ ruby จะมีให้เราซื้ออีกห้าสิบกล่อง ก็เท่ากับ สี่พัน ruby นะ วันหนึ่งเราควรกด ห้าสิบ ruby ในการซื้อกุญแจ แล้วก็แปดสิบ ruby นะ ส่วนหนึ่งร้อย ruby อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่สะดวกว่าอยากจะรีบอยากจะร้อน หรือเราจะเร่ง ไอ ดี ให้เราโตไวๆเราก็กด แต่ผมแนะนำว่าแค่ห้าสิบกับแปดสิบก็พอแล้ว เรามาพูดถึงหัวข้อ เราจะแบ่งการฟาร์มเป็นยังไง ในเมื่อเราได้กล่องกุญแจมาทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด กล่องจากการซื้อในช็อปอลิส ผมจะไม่พูดถึง quest board แล้วก็จะไม่พูดถึงกิลนะ ว่า มันได้กุญแจมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอก ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะ ผมจะตีเป็นเลขกลมๆคือ เจ็ดสิบเอ็ด กล่อง เจ็ดสิบเอ็ด กล่องเนี่ย เราต้องคำนวณก่อนว่า เจ็ดสิบเอ็ด กล่องเนี่ย ถ้าเราเอาไปฟาร์มอ่ะ มันจะมีอยู่กี่กุญแจกี่ดอก ซึ่ง กุญแจเราต้องเอา เจ็ดสิบเอ็ด กล่องไปคูณ หกสิบ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นก่อน เจ็ดสิบเอ็ด กล่องคูณ หกสิบ นะ มันจะมีกุญแจทั้งหมด สี่พันสองร้อยหกสิบ ดอก ซึ่งกุญแจ สี่พันสองร้อยหกสิบ ดอกเนี่ย อย่างแรกเลย เราต้องฟาร์มเอา ruby เราคืนก่อน ruby ที่เราเสียจากการ ซื้อกล่องกุญแจไปทั้งหมด ห้าพัน ruby ใช่ไหม เราต้องกลับมาถามเพื่อนๆก่อนว่า เพื่อนๆสามารถ ฟาร์มด่านได้ไกลสูงสุดเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่า ผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะ ผมไม่แนะนำให้ซื้อกล่อง แปดสิบ นะ ซื้อแค่ ห้าสิบ ก็พอ แต่ถ้าอยากจะเล่นไอดีไวๆ ก็ซื้อ แปดสิบ ไปเลยก็ได้ มันอาจจะขาดทุนช่วงแรกครับ มันขาดแน่นอน แต่ว่า มันจะทำให้ ไอ ดี เราโตไวจนมันคุ้มทุนขึ้นมาทีละนิด อันนี้ผมจะพูดถึงกรณีผู้เล่นไปเล่นได้ประมาณปานกลางแล้วนะ ที่แบบฟาร์ม Nightmare หรือฝันร้าย หนึ่งขีดหนึ่งได้แล้ว ผมแนะนำว่า ถ้าเราฟาร์ม Nightmare หนึ่งขีดหนึ่งได้แล้ว เราควรเอา กุญแจทั้งหมด สี่พัน สองร้อย หกสิบ กุญแจนะ เอากุญแจตรงเนี้ยไปฟาร์มเอา ruby ห้าพัน คืนก่อน กรณีแรก สำหรับคนที่เติมรายเดือน มันจะใช้ สิบ รอบในการฟาร์มให้ monster ที่เราเอาไปเก็บเวลด้วย ตันหนึ่งตัว คือทุกสิบรอบจะมี monster ตันหนึ่งตัว และจะได้ยี่สิบ ruby ต่อตัว ซึ่งถ้าเราเอาตัวไปแบกได้ หนึ่งตัวต่อ stage มันจะทำให้เรา ได้ ruby มารอบละ หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะมันมีสองห้องในฝันร้าย ใช่ไหม สิบรอบเราจะได้หนึ่งร้อยหกสิบ ruby ถ้าเราฟาร์ม หนึ่งร้อยรอบ มันจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ruby สองร้อยรอบ หนึ่ง สามพันสองร้อย ruby แล้วก็สามร้อยรอบ เท่ากับ สี่พันแปดร้อย ruby ซึ่ง สามร้อย รอบมันใช้กี่กุญแจ กุญแจ รอบหนึ่งในการลงฝันร้ายใช้ทั้งหมด สิบสอง ดอก สิบสอง ดอก เอาไปคูณ สิบ รอบก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปคูณ ร้อย รอบ ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย ดอก เราจะใช้กุญแจทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สาม ก็จะได้ทั้งหมด สามพันหกร้อย ดอก ในการคืนบี้มาให้เราทั้งหมด สี่พันแปดร้อย เราจะต้องฟาร์มทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ รอบ เพื่อให้ได้รูบี้ เกิน ห้าพัน รูบี้ เพื่อคืนทุนกับกุญแจที่เราเสียไปในการฟาร์ม ซึ่งกุญแจ ที่เราซื้อมาตอนแรก มันมีทั้งหมด สี่พันสองร้อยหกสิบ ใช่ไหม เราก็เอา สี่พันสองร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นที่ตั้งนะครับ จากกุญแจที่เราได้ทั้งหมดจากการ ซื้อในอลิสนะครับ แล้วก็แจกด้วยหนึ่งกล่อง ไม่รวมกับบอร์ด แล้วก็ไม่รวมกับกิลนะ อันนี้ เอาไปคำนวณ โดยการเอา เราเอาจำนวนรอบ Nightmare เนาะ เป็นที่ตั้ง เพราะเราลงสมมติกรณีเราฟาร์ม Nightmare ได้แล้วแบก ห้องละตัวนะ แล้วก็มีกิกกี้ไปห้องละสี่ตัว มันก็จะได้เป็นแบกรอบละแปดตัวนะ ไม่รวมกับตัวแบกนะ มันก็จะได้สิบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเพชร เรา ก็ต้องฟาร์มทั้งหมดจำนวน สามร้อยยี่สิบ รอบ เพื่อให้ได้เพชรคืนมาประมาณ ห้าพัน เพชรเนาะ ห้าพัน รูบี้ แล้วก็กุญแจที่เหลือจากการ ฟาร์ม สามร้อยยี่สิบ ดอกของการลงด่านฝันร้ายนะ ให้เอาไปฟาร์มพวก raid หรือไม่ก็ ลุยด่านไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้ ไอ ดี เราได้เติบโตนะ แต่ผมแนะนำก็ฟาร์ม raid ไปให้หมดเลยก็ได้ครับ ถ้าในกรณีที่เราดันด่านไปไกลๆแล้วนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น routine ที่ผมใช้ในแต่ละวัน ในกรณีที่เราแลกกุญแจเฉพาะตรงจุดที่ผม พูดถึงในคลิปเท่านั้น ไม่รวมกับส่วนอื่น ก็ผมก็จะ manage ไอ ดี ประมาณนี้นะ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับคนที่ ยังไม่มีแนวทางเป็นของตัวเอง หรือว่า แบบว่ายังจับต้นชนปลายไม่ได้ หรือว่ายังหา วิธีการผ่านกุญแจแบบคุ้มๆไม่ได้ ก็วิธีผมอาจจะเป็นแบบวิธี อาจจะไม่ได้คุ้มสำหรับบางคนก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยดีก็ได้ ก็แนะนำผมมาได้นะ ผมก็ใช้วิธีนี้อยู่ในการเล่น ไอ ดี ก็ตอนนี้ก็ เล่นตั้งแต่ day one แล้วเนาะ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่แล้วก็หลับหูหลับตาฟาร์มไปอย่างเดียว ไอ ดี ผมก็ไปเรื่อยๆ แล้วในกรณีที่ถามว่า เออพี่ ฟาร์ม รูบี้คืนมามันก็ต้องได้ตัวเยอะเนาะ พอได้ตัวเยอะเราก็เอามาปลดช่องตัวละครพวก อุปกรณ์ได้เยอะเนาะ เนี่ย ผมก็จะไล่ปลดปลดปลดไปเรื่อย เราก็จะทำมันก็จะทำให้เราแบบมีการปลดรูตัวละครได้เยอะขึ้นนะ
ฉันคือตัว เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังหารูทีนในการฟาร์มนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ